เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับกำลังให้พี่ที่สถานีช่วยประสานกับท่านดร.คิมนะครับท่านดร.สคุณพจน์นะครับธนาโรจน์โสภณนะครับท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์และนักวิเคราะห์ประจำหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับมา พอดีอยากจะขอความรู้จากท่านดร.คิมนะครับท่านมีความสามารถมากมายเลยนะครับในเรื่องของ สกุลเงินดิจิตอลนะฮะคริปโตเคอเรนซีนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับขอประทานโทษนะครับได้ออกเสียงผิดพลาดประการใดไปนะครับเพราะว่าตอนนี้อย่าง สกุลเงินดิจิตอลนี่โอ้โหมาแรงมากเลยนะครับและอย่างวันนี้นะครับลองเข้าไปเช็คดูอย่างบิตคอยอย่างอะไรนะครับโอ้โหราคา ขึ้นไปเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มีเพื่อนๆหลายท่านเคยมาถามผมพอจะทราบถึง การเล่นสกุลเงินดิจิตอลมาหรือสกุลเงินดิจิตอลเป็นยังไงมีความสำคัญยังไงใช้ยังไงผมบอกผม blank เลยครับไม่มีความรู้เลยนะครับผมก็เลยต้องกราบขออนุญาตขอเรียนปรึกษาท่านดร.คิมนะครับท่านดร.สกุลพจน์นะครับธนาโรจน์โสภณนะครับท่านมีความรู้มากมายในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็จะขอความรู้จากท่านนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายเดี๋ยวผมกราบขออนุญาตขอเรียนทักท่านดร.คิมก่อนนะครับกราบสวัสดีครับท่านดร.คิมครับ
สวัสดีครับพี่เฮาครับและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
กราบขอบพระคุณเป็นที่สุดเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมป่าวุฒิท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในรายการนะครับท่านครับ
ยินดีครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
โอ้สุดยอดเลยนะครับเพราะว่าจริงๆอยากจะขอความรู้จากท่านดร.คิมนานมากแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องสกุลเงินดิจิตอลนะฮะเพราะว่ามีคนมาถามผมมากมายเลยนะครับว่าคุณเฮาพอจะทราบเรื่องสกุลเงินดิจิตอลไหมเพราะอย่างบิตคอยก็โหจากแต่ก่อนราคาไม่เท่าไหร่ตอนนี้ขึ้นมาตั้ง 60,000 กว่าหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับเราจะต้องทำยังไงครับขอความรู้ในเบื้องต้นก่อนเลยครับท่านดร.คิมครับ
ครับ โอเคก็ ในวันนี้หลายท่านที่รู้จักบิตคอยน์อยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีคำถามว่า
ครับ
มันจะถึง100,000ไหมนะครับปีนี้
อ๋อ
หลายคนก็บอกแน่นอนนะครับหลายคนก็บอกมันจะเป็นศูนย์นะครับ
โอ้ โอ้
อย่างผู้ว่าการธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยก็มีเขาก็คงไม่ชอบนะครับเขาก็เลยบอกไว้อย่างนี้ วันนี้มันจะเป็นศูนย์หรือว่าเป็นแสนหรือเป็นล้านเนี่ยนะครับก็คงต้องอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับเราจะพยายามพูดถึงบิตคอยน์เนี่ยอย่างตรงไปตรงมาให้ท่านผู้ฟังเนี่ยเป็นผู้ตัดสินใจเองได้นะครับส่วน
ครับ ครับ ครับครับ
ท่านที่อยากรู้จักบิตคอยน์มากขึ้นนะครับในวันนี้ก็หวังว่าจะช่วยให้อธิบาย
อ่า
ให้ท่านได้เข้าใจมากขึ้นได้นะครับ
ครับครับ
จุดเริ่มต้นของบิตคอยน์เนี่ยก็เริ่มประมาณปี 2010 นะครับหลังจากมีวิกฤตซับไพรม์เกิดขึ้นที่สหรัฐนะครับวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับมาถึงวันนี้บิตคอยน์ก็อายุประมาณ10กว่าขวบได้นะครับ
อืม ครับ ครับครับ อ๋อครับ
ก็เติบโตมาเป็นแสนเป็นล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเพราะว่ามันเริ่มจากไม่ถึง1ดอลลาร์เองเนี่ยนะครับก็
ครับ
ปกติหุ้นเราเนี่ยจะว่ากันเป็น เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม10 20%หรือ
ครับครับ
100% ก็เท่าตัวก็โอ้โหได้กำไรกันเบิกบานเลยนะครับหรือว่า10 ปีอาจจะโตสัก10เท่าอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
ครับ ครับ ครับครับ
ถือว่าเป็นหุ้น10เด้งเลยนะครับแต่ว่าบิตคอยน์นี่ไม่รู้มันกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนเด้งไปแล้วนะครับเพราะว่ามันขึ้นมา
อืม ครับครับ
เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากขนาดนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวบิตคอยน์นะครับก็
ครับ ครับ
มันก็เป็นในวงศาคณาญาติมันเหรียญต่างๆสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยขึ้นกันเป็นหมื่นเป็นแสนเปอร์เซ็นต์นี้เป็นมีให้เห็นอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกตัวนะครับแต่ว่ามีให้เห็นอยู่นะครับเป็นเรื่องที่ว่าเป็นลักษณะพิเศษของสกุลเงินดิจิตอลอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่จะเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะครับต้องพูดย้ำอีกครั้งนะครับครับ
อืม ครับ อ๋อ ครับครับ
บางคนก็เลยมองนะครับคุณพี่เฮาครับบางคนก็มองบิตคอยน์เนี่ยเหมือนเป็นลอตเตอรี่นะครับใครที่ซื้อไว้ก็สบายนะครับ
ครับครับครับ อ๋อ
<laughs> แล้ว
ครับครับครับ
ทำไมไม่ซื้อกันนะครับก็คือคนไม่เข้าใจนะฮะ
ครับ
ส่วนตัวผมเองเนี่ยเพราะผมเข้าใจผมก็เลยไม่ซื้อนะครับสงสัยเลยเข้าใจผิดไปนะครับก็
อ๋อ
จุดเริ่มต้นของบิตคอยน์เนี่ยเขาสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นตัวกลางแลกเปลี่ยน
ครับครับอืม
สินค้าแลกเปลี่ยน ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าข้าวของกัน ในสังคมเราเนี่ยครับคือเขาอยากให้มันมาแทนเงินที่เป็นตัวกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับมันก็เลยเรียกว่าเป็นคอยนะครับคอยก็คือเหรียญ
ครับ อ๋อ ครับ อ๋ออ๋อครับ
แล้วก็สร้างด้วยระบบคอมพิวเตอร์ก็เลยเรียกบิตนะครับบิตก็เป็นศัพท์ทางคอมพิวเตอร์
อ๋อ
ไว้ใช้วัดหน่วยของข้อมูลนะครับอันนี้ก็
อ๋อ
เป็นที่มาที่ไปของชื่อมันเนี่ยนะฮะก็แปลเป็นไทยเราก็เลยเรียกว่าสกุลเงินดิจิตอลนะครับ
อ๋อครับ
สิ่งที่ผมเคยมองบิตคอยผิดไปเนี่ยนะครับพี่เฮาก็คือ มันเนื่องจากมันเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้จดลิขสิทธิ์ไว้ด้วยนะครับพี่เฮา
อ๋อครับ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 
ใครๆก็สามารถสร้างเงินดิจิตอลของตัวเองขึ้นมาได้นะครับซึ่งแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยเงินดิจิตอลมันจะมีค่าขึ้นมาได้ยังไงนะครับเพราะอยู่ดีๆใครก็สร้างขึ้นมากันได้นะก็กลายเป็นว่าผมมองผิดไปนะครับถึงแม้ใครจะสร้างขึ้นมาได้เนี่ยแต่บิตคอยก็ยังมีอยู่แค่อันเดียวอยู่ดีนะครับก็คือเหมือนผมอยู่ดีๆจะมาสร้างบิตคอย2หรือบิตคอยเทียมขึ้นมาเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อครับ อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ อ๋อ ครับครับ ครับ
คนก็ไม่ได้สนใจนะครับแต่คุณสร้างก็สร้างไปคนก็ ยอมรับแล้วก็ติดใจบิตคอยแท้อยู่อันเดียวนะครับอันนี้มันก็
อ๋อครับครับ
ทำให้เกิด ความเป็น ของหายากขึ้นมาได้นะครับก็คือการเป็น
อืมอืมอืมครับ
ของที่มีจำนวนจำกัดขึ้นมาถึงแม้
ครับ
ใครจะไปก๊อปปี้โปรแกรมอะไรสร้าง
อืม
ตัว สกุลเงินใหม่ขึ้นมาได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ทำให้
ครับ
ความสนใจของบิตคอยลดลงไปแต่ตรงกันข้ามเนี่ย
อืม
ยิ่งมีคนมาสร้างสกุลใหม่เพิ่มขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่ายิ่งมีคนสนใจสกุลดิจิตอลมากขึ้นทำให้
ครับ ครับ
สกุลดิจิตอลที่เป็นต้นตำรับเนี่ยยิ่งได้รับการสนใจมากขึ้นไปนะครับเพื่อทำให้คนเนี่ย
อ่า อ๋อครับ
ให้ความสนใจกับมันแล้วก็ให้มูลค่าของมันสูงขึ้นนั่นเองนะครับก็มันก็กลับกลายเป็นซะอย่างนั้นไปนะครับอันนี้ก็เลยตอบคำถามว่าทำไมมันมี
ครับ
สกุลอื่นมากมายนะครับมี Ethereum เกิดขึ้นมี Dogecoin เกิดขึ้นเนี่ยทำไม Bitcoin เนี่ยยังมีค่าอยู่ทุกวันนี้นะครับ
อ่าอ่าครับครับ อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็คือ
อ่าอ่า
ยิ่งมีเหรียญใหม่เกิดขึ้นทุกวันเนี่ยบิตคอยก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะแล้วก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเมื่อมีคนใหม่เข้ามาสนใจคริปโตมากขึ้นนะครับ
ครับ อ๋อ อ่าอ่า ครับ
มาถึงตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้พูดถึงว่าบิตคอยคืออะไรกันแน่จริงๆเนี่ยนะครับมันก็คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับพี่เฮาคือแทนที่จะมีรัฐบาลหรือมีธนาคารกลางเนี่ยในการรับรองว่าเงินกระดาษคือเงินจริงๆเนี่ยบิตคอยใช้เครือข่ายคอมพิวเตอร์ในการรับรองนะครับ
อ่าอ่าครับ อ๋อ อ๋อ ครับครับ
โดยเครือข่ายเนี่ยก็จะแย่งกันค้นหารหัส cryptographic นะครับ ก็คือเป็นชื่อศัพท์คอมพิวเตอร์อีกนะครับก็คือเป็นชื่อรหัสอย่างหนึ่งก็เลยเป็นที่มาว่าเราเรียกสกุลดิจิตอลว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับ
ครับครับ
เป็นรหัสแบบเป็นกราฟิกเข้าจะใครจะหารหัสแก้รหัสเนี่ยแก้ยากมากนะครับ
อ๋อ
เพื่อที่จะ มาเป็น ได้รับการ
ครับ
ให้อนุมัติให้เป็นผู้บันทึกธุรกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ คือแค่เครื่องคอมพิวเตอร์ในเครือข่ายเครื่องไหนหารหัส
อ๋อ
cryptographic อันนี้เจอก่อนนะครับ เครื่องนั้นก็จะได้รับ
ครับครับครับ
เป็นผู้ได้รับอนุมัติให้ทำการบันทึก
อ๋อ
ธุรกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือ การขุดบิตคอยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น
อ๋อ
ศัพท์เทคนิคนะครับ ก็
ครับ
ถ้าใครหารหัสได้ก่อนก็จะได้เป็นผู้ที่ได้รับอนุมัติให้รับการบันทึกลงในเครื่องตัวเอง แล้วเครื่องอื่นๆ ก็จะเอารหัสเนี่ยหรือว่าเอาสิ่งที่เครื่องเราบันทึกเนี่ยไปใช้งานต่อกันภายในเครือข่ายนะครับ
ครับ
ก็สรุปว่าเครือข่ายนี้ก็คือ เครือข่ายที่เรียกว่าบล็อกเชนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นศัพท์เป็นพื้นฐานเป็นเทคโนโลยีเบื้องหลังบิตคอยนะครับ
โอ้
ว่ามันทำงานยังไงก็อธิบายให้เข้าใจได้โดยง่ายประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันก็เป็นการสร้างระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยขึ้นมา
อืม
แล้วก็มันถือว่ามีมูลค่าในตัวของมันเองอยู่ก็คือตัวเทคโนโลยีที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มันเป็นเทคโนโลยีที่ไว้ใช้สำหรับการที่จะรับรองว่า
ครับ
สิ่งอะไรที่เกิดขึ้นในเครือข่ายเนี่ยเป็นของแท้แน่นอนนะครับ
ครับ
ซึ่ง
อ๋อ
มันก็อาศัยการแย่งกันค้นหารหัสเนี่ยครับเพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่ได้รับอนุมัติให้บันทึกธุรกรรมที่เกิดขึ้น
โอ้โอ้โอ้
อันนี้ก็คือเทคโนโลยีเบื้องหลังบิตคอยมันก็เลยทำให้
อ๋อ
ตัวบิตคอยจริงๆแล้วก็มีมันก็มีค่าของมันก็คือเป็นเหรียญไว้ใช้แลกเปลี่ยน แต่สิ่งที่บิตคอยสร้างให้กับโลกนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังบิตคอยเนี่ยที่เอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้อีกมากมายนะครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดใครต้องการที่จะมีระบบเครือข่ายที่ไว้พิสูจน์ความเป็นของแท้ว่า
อืมอืม
ธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกรรมที่ถูกต้องไม่สามารถที่จะมีใครมาปลอมแปลง
ครับ ครับ
ธุรกรรมที่อยู่ในเครือข่ายนี้ได้เลยครับ อันนี้ก็เป็น
ครับ
เทคโนโลยีบล็อกเชนที่มันเกิดขึ้นมาในสมัยใหม่ของโลกเรานี้นะครับ ก็มีเทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นมา
ครับ
ซึ่ง มีการเอา เทคโนโลยีเนี่ยไปใช้ในอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เราก็คือ
อ๋อครับ
มาถึงปัจจุบันเนี่ยครับตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นไปเอามาใช้ในการพิสูจน์ความเป็นของแท้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ครับ
คือ
อ๋อ
ถ้าเราลองนึกภาพนะครับ ก็คือภาพเขียนจริงๆเนี่ยแหละครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยภาพวาดจากศิลปินชื่อดังๆต่างๆเนี่ยโหเราต้องพิสูจน์กันต้องมีผู้เชี่ยวชาญคอยพิสูจน์ว่าเป็นของแท้
อาๆๆ ครับ อาๆๆ
พอมีเทคโนโลยีบล็อกเชนขึ้นมาเนี่ยเขาอัปเกรดขึ้นมาเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า NFT นะครับ
ครับ อ๋อ
Non Fungible Token เนี่ยก็คือถูกพัฒนามาจากบล็อกเชนเนี่ยปรากฏว่ารูปภาพที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยปกติมันก็ก๊อปรูปกันไปนะครับแบบปกติ
ครับ อืม
สมมุติเราส่งรูปดอกไม้ในไลน์ตอนเช้านี่ครับเราก็ไม่รู้หรอกรูปไหนมันรูปแท้ใครเป็นคนทำรูปนี้ขึ้นมาปรากฏว่ามี
อาๆครับ อาๆครับๆ
NFT เนี่ยเขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นเจ้าของรูปใครเป็นต้นตำรับใครเป็นคนผู้สร้างรูปอันนี้ขึ้นมาในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็พิสูจน์ได้เลยมันเลยทำให้เกิด
อ้อๆๆๆ
การใช้งานใหม่ของเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยขึ้นมาก็คือเอามาใช้ในการพิสูจน์ความเป็นของแท้ของไฟล์คอมพิวเตอร์เราก๊อปกันไปก๊อปกันมาเนี่ยไม่รู้ว่าไฟล์ของใครเป็นไฟล์แท้แต่พอมี
ครับ ครับ อ๋อ อาๆๆๆ
NFT เนี่ยตอนนี้รู้แล้วว่าไฟล์ของใครเป็นไฟล์แท้มันก็เลยเกิดการทำให้ไฟล์ที่เป็นของแท้เนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้นมา เป็น
อ๋อ
สิบเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านได้อีกเหมือนกันนะครับคือเราลองจินตนาการแบบว่าภาพวาดของศิลปินชื่อดังเนี่ยก็มีคนให้มูลค่าต่อไปเนี่ย
โอ้ๆๆๆ ครับ อาๆๆ ครับ
ภาพกราฟิกต่างๆหรือว่าไฟล์คอมพิวเตอร์เนี่ยถ้ามันเป็นของแท้มันมีคนให้ความสนใจมันสามารถให้มูลค่าไปสูงๆแบบนั้นได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เกิดขึ้นจาก
อาๆๆ ครับ
Bitcoin ครับ กลับมาที่ เรื่องของเงิน
อาๆครับ
ที่ เงินดิจิทัลที่ Bitcoin มันสร้างขึ้นมานะครับก็คือ
ครับท่าน
ทุกวันนี้เนี่ยต่อให้จะมีสกุลเงินตัวอื่นเนี่ยมาลอกเครือข่าย Bitcoin ไปปรับ
อาๆๆ
ก็ Bitcoin ก็ยังได้รับความสนใจอยู่นะครับถึงแม้ว่า
อ๋อครับ
มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการปรับแต่งโค้ดพัฒนาอัปเกรดอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับหรือว่าแม้กระทั่งเปลี่ยนชื่อเป็นเหรียญอื่นไปเนี่ยผมก็เลยมองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็
อืมๆ ครับ อาๆครับๆ ครับ
มันก็มีการแปรรูปเปลี่ยนแปลงไปได้อยู่ตลอดนะครับก็
อืม
ถ้าใครสนใจตรงนี้ก็อยากจะให้แนะนำนะครับลองไปสร้างบล็อกเชนตัวเองขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า ตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์พวกนี้เขาเปิดให้ใช้ได้อย่างเสรีขึ้นมาได้เลยนะครับใครอยากเอาไปศึกษาเพิ่มเติมก็ไปใช้ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจริงๆคนก็ยังยึดติดกับความเป็นเจ้าแรกที่
อ๋อ ครับ อ๋อครับๆ
บิตคอยมันสร้างขึ้นมานี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดไม่ถึงในตอนแรกนะครับมาถึงประโยชน์ใช้สอยของบิตคอยเนี่ยครับเมื่อ
อืม ครับๆ
ไม่มีตัวกลางเนี่ยนะครับพี่เฮาก็ทุกคนเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนกันได้อย่างมีเสรีเลยนะครับแล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือนะครับเพราะว่า ไม่ต้องมีใครรับรองเนี่ยมีรหัสคอมพิวเตอร์เป็นตัวรับรองเนี่ยมันก็เลยมีความคิดที่ว่าจะเอาบิตคอยเนี่ยมาใช้แทนเงินคือตอนนี้เนี่ยกุญแจสำคัญก็คือวันหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
เราจะใช้บิตคอยแทนเงินได้จริงๆหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่นอนอยู่นะครับคือ
ครับ อาๆ อาๆครับ
แต่ก่อนเนี่ย คนเนี่ยใช้ทองเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ทองมันหนักไม่ค่อยสะดวกนะครับคนก็มาใช้เงินแทนเนี่ย
อ๋อ ครับ
โดยมีรัฐบาลแล้วก็แบงก์ชาติรับรองเนี่ยเงินของ
ครับ ครับ
แต่ละประเทศเนี่ยก็มีแบงก์ชาติของแต่ละประเทศรับรองนะครับแต่ว่า
อาอ่าครับครับ
บิตคอยน์เนี่ยไม่ต้องมีใครมารับรองก็สามารถได้รับความเชื่อถือได้นะเพราะว่าได้รับการรับรองโดยระบบคอมพิวเตอร์นะครับก็อันเนี้ยมันก็มาถึงประเด็นที่ว่า
อ๋อ อ๋อ
แล้วอนาคตของบิตคอยน์จะเป็นยังไงนะครับคือ
อาอ่าครับ
ถ้าไม่จำเป็นต้องมีคนรับรองเนี่ย
ครับ
แต่ก็อาจจะมีคนห้ามใช้ได้นะครับพี่เฮาเช่นอย่างในจีนเนี่ยเขาห้ามใช้ไปนะครับแต่ของอเมริกาเนี่ยเขาไม่ห้ามมันก็เลยดูเหมือนจะเป็นการที่มันจะต้องสู้กันอยู่นะครับระหว่างคนที่จะยอมรับบิตคอยน์กับคนที่จะห้ามใช้บิตคอยน์นะครับคือ
อ๋อ อ๋อครับครับ อ๋อ อาอ่าอ่า
สุดท้ายเนี่ย มันก็จะเกิดการแข่งขันกันระหว่างคนที่
หมด
รับรองกับคนที่ไม่รับรองเนี่ยถ้าคนรับรองเกินครึ่งเนี่ยสุดท้ายผมว่าคนรับรองมากกว่าคนไม่รับรองเนี่ยบิตคอยน์ก็อาจจะมาเป็นเงินกลางของโลกแทนดอลลาร์ก็เป็นไปได้นะครับหรือถ้าคนไม่รับรองเยอะกว่าแต่ละประเทศมีบิตคอยน์เวอร์ชันของตัวเองออกมานะครับอย่างจีนก็จะออกหยวนดิจิตอล
อ๋อ อืม อ๋อ ครับ อาอ่าครับ
อย่างทุกวันนี้ลาวยังมีกีบดิจิตอลเลยนะครับ
อ๋อครับครับ อ๋อ
เขาก็พยายามทำออกมาแล้วแบงก์ชาติของเราก็พยายามทำบาทดิจิตอลออกมาอยู่นะครับก็เดี๋ยว
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
วันอาทิตย์หน้าเนี่ยก็มีสัปดาห์ฟินเทคของแบงก์ชาตินะครับถ้าใครสนใจเรื่องสกุลเงินดิจิตอลก็ลองติดตามดูได้นะครับผมว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเขาน่าจะพูดถึงประเด็นนี้แน่นอนนะครับก็
อ๋อครับ
นอกจากธนาคารกลางแบงก์ชาติของไทยเนี่ย
อาอ่าครับ
ในวันจันทร์อาทิตย์หน้าเนี่ยก็ยังมีข่าวสำคัญที่จะชี้ชะตาบิตคอยน์ด้วยนะครับพี่เฮาก็คือ
ครับ อ๋อเลยครับ
มันจะมีข่าวว่ากลต.ของสหรัฐเนี่ยเขาจะอนุมัติให้มีกองทุน
ครับท่านครับ
ETF Bitcoin เกิดขึ้นมาได้นะครับก็
อ๋อ
ถ้าเกิดเทียบกับ กองทุน ETF หุ้นเนี่ยนะครับก็คือใครที่อยากจะซื้อหุ้น ที่ได้รับผลตอบแทนเท่ากับตลาดหรือว่าเท่ากับดัชนีเนี่ยจะไปซื้อตัวไหนก็ไม่มีคือต้องซื้อทุกตัวในสัดส่วนตาม
ครับ ครับ
Market Cap นะครับ
ครับ
อันนี้ถ้ามีกองทุน ETF ขึ้นมาเนี่ยก็ซื้อ ETF ไปเนี่ยนะครับมันก็สามารถทำให้เราเหมือนซื้อตัวเดียวก็เท่ากับซื้อหุ้นทั้งตลาดได้ทีนี้พอมามี
อืม อ๋อ
Bitcoin ETF เกิดขึ้นเนี่ยก็คือใครที่ซื้อกองทุน ETF Bitcoin เนี่ยก็เหมือนกับว่า ได้ซื้อ Bitcoin ไปเลยนะครับซึ่งตรงนี้มันต่างกับซื้อ
ครับ
Bitcoin ตรงๆยังไงก็คือตรงที่ถ้าซื้อ ETF เนี่ยมันจะซื้อง่ายกว่านะครับไม่ต้องไปเปิดบัญชี Bitcoin อะไรก็มีบัญชีหุ้นอะไรมันก็ซื้อ
ครับ อ๋อ อา
ETF ได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นปัจจัยบวกกับ
อ๋อ
Bitcoin อย่างมากนะครับก็คือเหมือนกับว่าจะมีคนเอาเงินมาซื้อ
อืม
Bitcoin เพิ่มขึ้นเนี่ยราคา Bitcoin มันก็เลยขึ้นมาก่อนขึ้นมารอรับข่าวนี้อยู่จนทำจุดสูงสุดเนี่ยอยู่ทุกวันนี้นะครับผมก็
ครับ อืม อ๋อ ครับ
ยังลุ้นๆอยู่ว่ามันจะทำจุดสูงสุด มากกว่าจุดสูงกว่าจุดสูงสุดเดิมอยู่หรือเปล่านะครับก็
อ๋อ อ๋อครับ
ยังเป็นสิ่งที่ต้องรอติดตามในอาทิตย์หน้านะครับว่ามันจะทะลุ
ครับ
จุดสูงสุดเดิมของมันไปได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า
ครับ
ถ้ามีข่าวนี้มันรออยู่นี่นะครับ
ครับท่าน
ก็ยังเป็นที่น่าติดตามเป็นที่น่าลุ้นนะครับว่า
อ๋อ
ถ้ามันขึ้นมารับข่าวแล้วหรือเปล่าหรือว่ามัน
ครับ
ยัง มีช่องให้เหลือขึ้นมาอีกหลังจากที่ข่าวมันออกมาจริงนะครับอันนี้ก็
ครับ
สุดแท้แต่ใครจะอยากรู้ได้นะครับก็ต้องติดตามต่อในอาทิตย์หน้ากันนะครับก็
อ๋อ ครับ
หวังว่าวันนี้เนี่ยผมจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง Bitcoin ได้พอสมควรให้ท่านผู้ฟังได้ลองจินตนาการแล้วก็คิดถึงอนาคตของมันดูนะครับว่าวันหนึ่งมันจะมาแทนเงิน
ครับ
ที่เราใช้กันเป็นเงินหลักได้หรือเปล่านะครับคือถ้าเราคิดแค่ว่ามันเป็นจะมาแทนเงินเนี่ยผมก็ยังคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเงินทุกวันนี้มันมีปัญหาอะไรมันใช้ไม่ได้หรอต้องมาใช้บิตคอยน์แทนเนี่ยมันก็ทำให้เรามองบิตคอยน์ผิดไปนะฮะจริงๆ
ครับ อ่าอ่า อ่าอ่าครับ อ๋อ
ก็ ยังไม่มีใครตอบได้นะฮะว่าจริงๆแล้วประโยชน์ของบิตคอยน์เนี่ยนอกจากเป็นคนสิ่งที่จะมาแทนเงินเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านี้อีกหรือเปล่าก็มีตัวอย่างที่ผมอธิบายไปตอนต้นเมื่อกี้ว่า
ครับ อ่าอ่า ครับ
มันไปใช้พิสูจน์ของแท้ได้นะครับแต่ว่า มันจะมีประโยชน์ในการใช้งานเพิ่มขึ้นให้สมกับมูลค่าของมันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คงยังเป็นอะไรที่ยังต้องติดตามต่อในอนาคตนะครับก็หวังว่า
อ๋อ อ่า ครับ ครับ
วันนี้จะทำให้ท่านผู้ฟังเข้าใจได้มากขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยพี่เฮาติดต่อมาได้เลยนะครับผมยินดีมา
ครับ อ๋อครับครับ
เล่าคุยกับท่านผู้ฟังต่อในโอกาสหน้าต่อไปได้เลยนะครับผม
ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งครับดรครับ
ถ้ามีคำถามก็เชิญได้เลยนะครับพี่
ครับ
ครับ
พอดีอยากจะเรียนถามว่าสมมติผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยและตอนนี้อย่างเช่นถ้าเราจะเข้าไปซื้อเงินสกุลบิตคอยหรืออะไรต่างๆเนี่ยในอย่างในประเทศไทยเราเนี่ยเราต้องทำยังไงอะครับท่านดรคิมครับ
ตอนนี้ในประเทศเราเนี่ยมีตลาดซื้อขายบิตคอยน์เนี่ยอยู่หลายตลาดนะครับก็
ครับ อ๋อ
สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาแล้วก็
ครับ
เปิดบัญชีซื้อขายบิตคอยน์กับเขาได้เลยนะครับอันนี้
ครับ
ก็แนะนำให้ซื้อขายบิตคอยน์ในตลาดที่
ครับ
กลต.ของไทยรับรองนะครับก็อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าสามารถลงทุนแล้วก็ซื้อขายได้โดยถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ได้รับความน่าเชื่อถือ
อ๋อ
มีกลต.คอยกำกับดูแลว่าตลาดเนี่ยไม่อยู่ดีๆปิดไปแน่นอนนะครับก็
ครับ
ไม่เหมือนกับในประเทศอื่นนะฮะก็คือขนาดไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามีรับรองหรือไม่รับรองหรือเปล่าแต่เราก็มีเคยได้ยินข่าวบ้างนะครับว่าตลาดเจ๊งไปนะครับก็อยู่ดีๆเจ้าของตลาดก็หอบเงินหนีไปเลยก็มีนะครับแต่ว่าของไทยเนี่ยกลต.ไทยรับรองเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจได้นะครับว่าไม่มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นคือถ้าไม่ซื้อผ่านตลาดนะครับพี่เฮาก็
ครับ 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 อ่าครับ
มันจะต้องใช้แอปในโทรศัพท์นะครับก็ลองไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
อ๋อ
ที่เรียกว่า wallet ต่างๆเนี่ยมาใช้งานได้ซึ่งตรงนี้ปัญหาของมันก็คือไม่รู้จะเอาเงินเข้าไปยังไงนะครับเพราะว่ามันจะรับเป็นเงินดอลลาร์นะครับก็ต้อง
ครับ อ่าครับ อ๋อ
มีบัญชีต่างประเทศก่อนถึงจะใช้งานอะไรพวกนี้อย่างนี้ได้นะครับก็ซื้อผ่าน
ครับ
ตลาดที่กลต.ไทยรับรองเนี่ยจะสะดวกกว่านะครับหรืออันนี้ก็
อืม
เป็นสิ่งที่ไม่อยากแนะนำจริงๆแต่ก็อธิบายไว้ว่ามันก็มีวิธีทำอยู่นะครับก็คือหรือจะไปใช้ตลาดต่างประเทศอันนี้ก็แล้วแต่ที่ใครจะลองทดลองเนี่ยลองใช้งานดูได้ครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็เชิญได้เลยนะครับพี่
ครับ อ๋อ ครับ ครับครับแล้วถ้าในมุมมองของท่านดรคิมนะครับพอจะแนะนำยังไงสำหรับเบื้องต้นเลยสำหรับคนที่สนใจตอนนี้เริ่มมีประชาชนหรือท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสนใจแต่ว่ายังไม่รู้จะเริ่มต้นที่ไหนพอจะมีคำพีไหมครับ1 2 3ว่าเราควรจะทำยังไงบ้างครับท่านดรคิมครับ
ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่า
ครับครับ
ก็ถ้าอยากจะ ทดลองลงทุนดูก็ไปที่ตลาด
ครับ ครับ อ๋อไปครับ
ของคริปโตที่กลต.ไทยรับรองนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามฟังรายการของเราต่อได้ในสัปดาห์
ครับ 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 อ๋อ
ต่อไปนะครับที่แล้วแต่ถ้า
อ๋อครับ
สัปดาห์ไหนที่ทางพี่เฮาจะเชิญผมมาเนี่ยนะครับ
ครับครับ อ๋อครับครับครับ
ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เล่าให้ท่านผู้ฟังฟังเพิ่มเติมนะครับก็
อ๋อครับครับ
ลองติดตามดูก่อนว่าในอาทิตย์หน้าเนี่ยข่าวของ
ครับ
Bitcoin เนี่ยมันจะทำจุดสูงสุดใหม่หรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าอยาก
อ๋อครับ
เข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีของ Bitcoin มากขึ้นนะครับก็
ครับ ครับ
รอฟังในรายการของเราได้ครับถ้าพี่เราสนใจมีเวลาเพิ่มเติมนะก็สามารถเล่าต่อได้ครับ
อ่า ครับ ครับ ครับครับได้ครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านดรคิมเป็นที่สุดเลยนะครับที่ท่านสละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมป่าวุฒิท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในรายการนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องกราบขอประสานกับท่านดรคิมอีกนะครับเพื่อให้ช่วยมาเล่าให้ฟังในเรื่อง บิตคอยในเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมในด้านเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับต้องกราบขอบคุณเป็นที่สุดเลยครับ
ได้ครับยินดีมากเลยครับก็เดี๋ยวมีเหรียญอื่นๆเพิ่มเติมอะไรก็มาเล่าประวัติของมันแต่ละเหรียญได้นะครับว่ามันมาใช้งานทำอะไรกันได้ครับมี
ครับ อ่าฮะ
Bitcoin มี Ethereum มี Dogecoin มีอะไรเพิ่มเติมก็
อ่าโอ้
ยินดีจะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังต่อกันได้เลยครับ
ได้ครับเดี๋ยวค่อยประสานกับท่านดรคิมนะเพราะว่าผมไม่มีความรู้เลยต้องขอความรู้จากท่านดรคิมแล้วพอเห็นว่ามีเหรียญเยอะแยะเลยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะครับต้องกราบขอบคุณเป็นที่สุดเลยนะครับท่านดรคิมครับ
ครับ ครับผม ครับครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านดรคิมนะครับท่านดรสกุลพจน์นะครับธนาโรจน์โสพลนะครับท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับและนักวิเคราะห์ประจำหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับท่านใจดีมากๆเลยนะครับท่านดรคิมนะครับแล้วก็มีความรู้ในด้านของเศรษฐศาสตร์มากมายเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะถามท่านนะครับเพราะว่าอย่างที่ตะกี้ท่านช่วยเล่าให้ฟังวันนี้พอดีวันนี้โจทย์หัวประเด็นของว่าในเรื่องของเงินสกุลดิจิตอลนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับท่านก็ช่วยเล่าเลยนะครับว่าเป็นระบบบล็อกเชนเป็นอะไรต่างๆใช่ไหมครับเราต้องขุด
ครับ
แล้วก็มันมีระบบว่าเราต้องเหมือนกับเป็นรหัสเป็นกราฟิกใช่ไหมครับแล้วก็บันทึกธุรกรรมได้และธุรกรรมนี้สามารถที่เอาไปทำอะไรได้แล้วก็เป็นเราเหมือนกับเราต้องมาสร้างบล็อกเชนขึ้นมาหรืออะไรต่างๆซึ่งถามผมทำไม่เป็นเลยนะครับต้องถามอย่างท่านดรคิมนะครับหรือท่านผู้รู้นะครับในเรื่องเพราะว่าผมจำได้เลยผมเคยคุยกับเพื่อนสนิทท่านหนึ่งนะครับหลายประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาก็ถามว่าคุณเฮาพอจะทราบเรื่องบิตคอยน์ไหมผมก็บอกว่าผมไม่ทราบเลยแต่ตอนนั้นราคาบิตคอยน์ยังอยู่ไม่แพงเลยนะครับแล้วเพื่อนผมก็เคยน่าจะเคยซื้อบ้างนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นผมกลัวพูดผิดนะครับแต่เขาซื้อใน บิตคอยน์นึงไม่กี่หมื่นเองนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก่อนจะถึงแสนนะครับแสนบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะมีการขายไปหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับผมก็เคยถามว่า ท่านพอจะมีความรู้ไหมท่านก็บอกท่านก็พอรู้ในเบื้องต้นใช่ไหมครับแต่ผมซื้อขายไม่เป็นเลยนะครับอย่างวันนี้ถ้าเราจะซื้อขายอย่างที่ท่านดร.คิมช่วยแนะนำให้นะฮะเราอาจจะต้องดูที่ มีการรับรองหรือเปล่าหรือว่ามีช่องทางอื่นในการซื้อหรือเปล่าแต่ว่าในโอกาสหน้าผมอยากจะเรียนถามดร.คิมเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องซื้อแล้วเห็นบางที่นะครับที่เขารับเงินสกุลบิตคอยน์ด้วยหรือว่า สกุลอื่นด้วยนะครับผมกลัวออกเสียงผิดนะครับ Ethereum หรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับหรือว่ามีสกุลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับหรือว่าถ้าในอนาคตเราอาจจะมีบาทดิจิตอลหรือเปล่านะครับหรือเงินสกุลอื่นๆของต่างประเทศใช่ไหมครับแล้วเราจะซื้อเหมือนกับซื้อขาย Exchange ยังไงใช่ไหมครับแล้วเราสามารถหรือว่าต้องผ่านโบรกเกอร์หรือต้องผ่านบริษัทที่เขาดูแลในด้านนี้หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสค่อยขอเรียนเชิญท่านดร.คิมอีกนะครับแล้วก็ยังมีประเด็นที่อยากจะรู้และอย่างวันนี้นะครับผมมาลองดูราคาทองคำนะครับ ปรับลดลงไปเยอะหลายเหรียญเลยนะครับ20 กว่าเหรียญเลยนะครับคิดว่าเดี๋ยวพอวันจันทร์ก็อาจจะมีการปรับตัวลงมาในตลาดประเทศไทยได้นะครับแต่ว่ารายละเอียดต่างๆเดี๋ยวค่อย มาคุยกันในช่วงท้ายของชั่วโมงที่2อีกครั้งหนึ่งนะครับพักสักครู่นะครับ